ส่วนนะครับตัวอื่นนะครับ อย่างเช่นประเภท Object มันก็จะเป็น Complex Variable Type นะครับอ่ะคุณก็มาดูตัวอย่างของค่า ซึ่งตารางนี้เราเราดูกันไปแล้วครั้งที่แล้ว Data Type ก็เขียนตามชนิดแบบนี้เลยนะครับ ชื่อมันแบบนี้เลยนะครับ number int uint string boolean object นะครับ เช่น a สองเป็น int แบบนี้นะครับ แล้วมีค่าเท่ากับเท่าไหร่อ่ะว่า a สอง int นะครับ ก็รู้แล้วตัวแปร a สอง เอาไว้เก็บจำนวนเต็มนะครับ ที่มีหรือไม่มีสัญลักษณ์ก็ได้ สัญลักษณ์ลบนั่นนะครับ เครื่องหมายลบแล้วกันครับ เครื่องหมายลบ แบบนี้นะครับ ส่วน number ก็คือเลขทั้งหมดนะครับ ก็จะมี basic คือ number int uint string boolean ส่วนตัวนี้เป็น complex เป็นประเภทที่ตัวแปรประเภทซับซ้อนขึ้นนะครับอ่ะมาแล้วครับ <coughs> เอ่อ built-in data type built-in data type นะครับ คุณจะเจอคำนี้นะครับ มันเป็น data type ที่ถูก define โดยโปรแกรมหรือ ActionScript เราจะเรียกมันว่าเป็น complex data type นะครับ เช่น อันที่หนึ่งเป็น movie clip ตัวนี้นะครับ movie clip เอาไว้เพื่อเปิดนะครับ หน้าจอแสดงนะครับ หน้าจอแสดงอะไรครับ หน้าจอหน้าจอแสดงผลนะครับ text field นะครับ เป็นปุ่ม input หรือ output นะครับ ก็ได้ เป็นเป็นช่องนะครับ เพื่อแสดงข้อมูลหรือรับข้อมูลนะครับ ก็ได้ text field นะครับ แล้วก็ simple button นะครับ แล้วก็ date เป็น information ที่ contain date time ประเภทนี้ครับ ถามว่าไอ้ไอ้ complex พวกนี้มาจากไหนครับ มาจากคลาสนะครับ มาจากคลาสของคลาสที่เป็น Public Class ของ ActionScript ประเภท Display Class นะครับ คุณไปค้นดูนะครับ นะครับ Display Class มันก็จะมีวัตถุพวกนี้ออกมานะครับ มีวัตถุพวกนี้ออกมา ซึ่งนะครับ มันก็จะเป็นอะไรบ้างครับ สามารถในในหนึ่งตัวแปรนะครับ ในหนึ่งตัวแปรนะครับ ที่อะไรครับ พอ class display class นะครับ ที่ชื่อว่า movie clip พอคุณไปสั่งให้มันเกิดนะครับ แปลว่าคุณไป inherit มัน เพื่อให้มันเกิดเป็นวัตถุนะครับ ให้เกิดเป็นวัตถุนะครับ มันอาจจะเป็นตัวเลข มันอาจจะเป็นเกิดการ instance แล้วก็เกิดเป็นวัตถุเกิดขึ้นนะครับ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันในมุมมองของของตัวแปรนะครับ ประเด็นต่อมานะครับ ก็คือในเรื่องของ Object ที่ผมพูดไปแล้วนะครับ ว่าการเขียนโปรแกรมของเรา มันเริ่มต้นจากคลาสต้นแบบนะครับ จากคลาสต้นแบบ ซึ่งคลาสนี้ประกอบด้วย สาม ส่วนนะครับ ก็คือ property นะครับ จะมี หนึ่ง หรือมีหลาย property ก็ได้ method หรือพฤติกรรมนะครับ แล้วก็ event สิ่งที่มันแสดงออกมานะครับ ถ้าคุณจะบอกว่านี่คือค่านะครับ หรือคุณสมบัติ หรือสมบัติ เช่น มีที่เก็บเงิน มีเสื้อ มีกางเกง อย่างเงี้ยครับ อันที่สอง method คือพฤติกรรม หรือสิ่งที่แสดงได้ เป็นกริยานะครับ เป็นกริยา กริยาคืออะไรครับ action ที่คลาสนี้สามารถแสดงได้ เช่น เดินหน้าได้ ถอยหลังได้ เลี้ยวซ้ายได้ เลี้ยวขวาได้ แบบนี้คือ method นะครับ ส่วน Event พูดไปแล้วนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของการ handle สิ่งที่ต้องการสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ จากระบบนะครับ หรือจาก class class นี้นะครับ ดังนั้นหลักๆเลยของการมีคลาสก็คือมีสมบัติและมี method ส่วนตัวนี้นะครับ เป็น optional หรือความจำเป็นที่จะต้องเกิดนะครับ นั่นก็คือลักษณะของของคลาสนะครับ จะต้องประกอบด้วย สาม ส่วนนี้ ส่วนที่ หนึ่ง คือค่าของ method ส่วนที่ สอง คือมันสามารถแสดงอะไรได้นะครับ ก็คือ สาม เรื่องที่คุณจะต้องเรียนรู้นะครับ เป็น element นะครับ เป็น element ที่อยู่ในแต่ละคลาสนะครับ ซึ่งบอกว่า each class any class include property method แล้วก็ event นะครับ คุณเรียกใช้ property อยู่ตลอดเวลา ตอนที่คุณเขียนโปรแกรมนะครับ ตอนที่คุณเขียนโปรแกรม ยกตัวอย่างเช่นนะครับ Object ที่ชื่อว่า movie clip นะครับ Object ที่ชื่อว่า movie clip คุณตั้งชื่ออะไรเป็น movie clip แล้วคุณก็ใส่จุดนะครับ มันก็จะวิ่งอะไรครับ attribute ต่างๆ มาให้คุณเลือกนะครับ ให้คุณเลือก ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุตินะนะครับ คุณไม่ตอบผมว่า movie clip แปลว่าอะไรนะครับ บอกว่า movie clip คุณสามารถที่จะบอกชื่อ artist ไว้ที่หัวนี้ได้ คุณสามารถบอกชื่อ title ของ movie clip ไว้ที่หัวนี้ได้ แบบนี้เราเรียกว่า property นะครับ เช่น เอ็ม ซี หนึ่ง artist นะครับ เท่ากับ A B C แสดงว่าค่าของ artist เท่ากับ A B C เป็นสมบัติของนะครับ นี่คือโทษทีอ่ะนี่คือค่า เป็นสมบัติของ นี่เป็นเป็นคุณสมบัติ เป็นค่าของคุณสมบัติชื่อ artist ซึ่ง artist นี้เป็น property หรือคุณสมบัติของ object ชื่อ เอ็ม ซี หนึ่ง แบบนี้เป็นต้นนะครับ อ่านอกนั้นก็มี rotation x y แล้วก็ alpha นะครับ นั่นก็คือ นั่นก็คือ เอ่อ วิธีการให้คุณเห็นว่าเนี่ยคุณเรียกใช้อะไรครับ คุณเรียกใช้ property ของมันอยู่ เขายกตัวอย่างครับว่า เขายกตัวอย่างนะครับ เขายกตัวอย่างชื่อตัวแปรนะครับ square เป็น movie clip object square คือ movie clip object เพราะคุณสั่งชาย ตรงนี้เห็นไหมครับ คุณบอกให้เกิดลูกนะครับ ถ้ามองดูว่า คลาสคือพ่อแม่นะครับ บอกว่าให้เกิดลูก คือ inherit นะครับ ด้วยคำสั่งใช่ นี่คือลูกนะครับ นี่คือลูก ดังนั้น movie clip เป็น class inherit ออกมา คุณจะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ เช่น เขาตั้งชื่อ square เป็นวัตถุของ movie clip แสดงว่า square ใช้คุณสมบัติของ movie clip ได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้ว movie clip มีหน้าตาเป็นยังไงถ้ามองตามความเป็นคลาสของมันนะครับ อ่ะ คลาสที่ชื่อว่า movie โทษทีครับ movie clip class นะครับ ตัวนี้เป็นคลาสนะครับ แล้วมีส่วนแรกก็คือ property มีอะไรบ้างครับ ยกตัวอย่างเช่นนะ ยกตัวอย่างเช่นมี เอ่อ artist เป็น string มี title เป็น string มี x เป็น int แบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ตัวต่อๆมานะครับ นี่ก็คือลักษณะของการเกิดคลาสนะครับ เกิดคลาส นี่คือคลาสที่ชื่อว่า movie clip มีอะไรครับ มี property ชื่อต่างๆเหล่านี้ และ property ชื่อต่างๆเหล่านี้ก็ต้องบอกชนิดของข้อมูลด้วยนะครับ artist ให้เก็บเป็น string title ให้เก็บเป็น string x y ให้เก็บเป็น integer นะครับ และก็ alpha ให้เก็บเป็น integer rotation ให้เก็บเป็นองศาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ที่มันเป็น string เออโทษทีครับ ที่มันเป็น number นะครับ นี่ก็คือลักษณะของอะไรครับ นี่คือลักษณะของ class และก็ property นะครับ คุณจะเห็นตัวอย่างนะครับ คุณจะเห็นตัวอย่างว่าเรากำหนด property x ของของ object ที่ชื่อว่า square square inherit มาจาก movie clip ก็แสดงว่า square คือหน้าตาจอแบบนี้ มีความกว้างทั้งหมด ร้อย สมมุตินะครับ พิกเซล เพราะเรากำหนดให้ square นี่คือ movie clip นี่คือชื่อ อ่าไม่ใช่ครับ x คืออะไรนะครับ x คือ property ตัวนี้เป็นค่าที่ถูกกำหนดให้ แบบนี้เป็นต้นนะครับ และอื่นๆอีกครับ พอคุณเรียกชื่อวัตถุ คุณกดพิมพ์คำว่าจุด เอ้ย พิมพ์ พิมพ์จุดนะครับ คุณพิมพ์จุด เช่น คุณพิมพ์ square แล้วก็จุด แล้วมันก็จะมี list ให้เลือก กล่องนี้แหละครับ ก็คือมีให้เลือกทั้งอะไรครับ Method และมีให้เลือกทั้ง Property มีให้เลือกสองอัน ที่อยู่ในรายการหลักๆนะครับ มีให้เลือกสองรายการที่อยู่ในรายการหลังอะไรครับ หลัง dot หลัง dot นะครับ นี่คือ Object นะครับ Square นี่คือ Object Object ของใครครับ Object ของ class ที่ชื่อว่า Movie Clip คุณเข้าใจแล้วนะครับว่า Movie Clip ออกลูกชาย ไม่ได้พูดลูกชายนะ ชาย การทำให้เกิดลูก Movie Clip เป็นพ่อ คำสั่งชายบอกว่าทำให้เกิดลูกชื่อ Square นะครับ ดังนั้นพ่อมีคุณสมบัติอะไร Movie Clip นี่ครับ มีคุณสมบัติอะไร ลูกชายเขา ลูกเขา นะครับ Square นั้นน่ะ ไอ้ Square นะครับ มี method เหมือนกันกับพ่อหมดเลย มีเหมือน method เหมือนกันกับพ่อหมดเลยนะครับ นั่นคือลักษณะของอะไรครับ นั่นคือลักษณะของอาการเกิด property นะครับ ในภาษาเชิงวัตถุ